เดี๋ยววันนี้เราจะมา weight body นะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อ กระชับสัดส่วน กระชับที่สะโพกและต้นขา และเราก็จะได้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องด้วยนะคะ ในการ body weight ด้วยใช้แรงต้านของตัวเองโดยการใช้กำแพงนะคะ ก็จะเหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าและมีน้ำหนักตัวเยอะ ฝึกการใช้แรงต้านไปก่อนเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะ ในทุกๆวันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราจดจำ วันนี้ก็จะเป็นท่าที่เรียกว่าไม่ยากสำหรับสาวๆนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ เราจะยืนห่างจากกำแพงประมาณหนึ่งก้าวนะคะ หนึ่งก้าวห่างจากกำแพงนะคะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งวอร์มกล้ามเนื้อนะคะ อบอุ่นร่างกายด้วยกัน warm up กล้ามเนื้อก่อนสักเล็กน้อยนะคะ สัก สามถึงห้า นาทีก่อนนะคะ ท่าแรกเราจะยืนผลักกำแพงไว้นะคะ และเราจะยกขาขึ้นไปข้างหลังนะคะ เราจะเตะขาขึ้นไปด้านหลัง ท่านี้ก็จะไม่เป็นการงอเข่านะคะ ให้เราเกร็งกล้ามเนื้อที่สะโพกด้านข้าง และเกร็งหน้าท้องนะคะ ผลักกำแพงไว้เล็กน้อยนะคะ เกร็งเพื่อให้กล้ามเนื้อเรากระตุ้นนะคะ อย่าลืมที่จะเกร็ง เราจะยกเปล่า ถ้าเรายกขาเปล่าๆโดยที่เราไม่เกร็งส่วนไหนเลย กล้ามเนื้อเราจะไม่ได้ทำงานนะคะ เราจะไม่ได้กระตุ้นกล้ามเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่ง่ายๆสำหรับคนมีปัญหาหัวเข่า ยกขาขึ้นไปด้านหลังนะคะ ไม่ต้องสูงมาก กะระยะให้เราเกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องและเกร็งสะโพกด้านข้างที่เรายกขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็จะอาจจะยกห้าครั้งและสลับข้างนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อที่สะโพกด้านข้าง เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง จะกระชับสะโพกด้านข้างนะคะ คนที่มีสะโพกบุ๋มสะโพกยังไม่เต็มนะคะ มีเนื้อที่สะโพกอยู่แล้ว ถ้าอยากที่จะกระชับนะคะ เริ่มใหม่ เริ่มต้นด้วยท่าง่ายๆด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สะโพกด้านข้างนะคะ สาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราจะเกร็งกล้ามเนื้อที่แกนกลางลำตัวนะคะ เราจะไม่งอเวลาที่เรายกขาขึ้นนะคะ เราจะไม่งอตัวนะคะ เราจะล็อกสะโพก ล็อกแกนกลางลำตัว และยกแต่ขาขึ้นนะคะ ยกขาขึ้น เกร็งสะโพก เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยให้เราเป่าปากออกนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะ ให้เรายืนผลักจากกำแพงยืนผลักกำแพงนะคะห่างออกยืนห่างออกจากกำแพงเล็กน้อยล็อกสะโพกล็อกแกนกลางลำตัวนะคะ ดันกำแพงนะคะ แรงต้านด้วยกันนะคะดันกำแพงเสร็จแล้ว ยกเข่าขึ้นมานะคะและ ยกสะโพกด้านข้างขึ้น เกร็งแกนกลางลำตัวเกร็งหน้าท้องเกร็งสะโพกทำช้าๆนะคะ ท่านี้ก็จะได้เพิ่มสะโพกด้านข้างให้เรามีสะโพกผายสะโพกกลมสะโพกเฟิร์มนะคะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยให้เราเป่าปาก หายใจ หายใจเข้าให้เราอ้าปากหายใจเข้านะคะ แล้ว เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยให้เราเป่าปากนะคะ ห้า สี่ เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกด้านข้าง สาม สอง หนึ่ง เป่าปากนะคะ หายใจลึกลงไปที่หน้าท้องของเรานะคะ แล้วหายใจ หายใจลึกลงไปที่หน้าท้องของเราเวลาที่เราหายใจออกให้เราเป่าปากออกนะคะ ห้า สี่ สามเกร็งหน้าท้องนะคะเกร็งสะโพกด้านข้าง สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ในท่าสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะอยากกระชับแก้มก้น ก้นที่ย้อยนะคะคือกระชับให้ก้นเราเด้งขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับคนที่เริ่มมีกล้ามเนื้อหย่อนคอยนะคะเราก็จะยืนห่างจากกำแพงเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้ว ดันกำแพงไว้หมั่นเกร็งที่หน้าท้องนะคะจะช่วยในการเพิ่มพลังในการยกขาถ้าเราเกร็งหน้าท้องนะคะและเกร็งสะโพกเวลาเวลาที่เรายกขา ดึงไปด้านหลังนะคะให้เราเกร็งที่สะโพกด้านข้างของเรานะคะ ยกเข่าขึ้นด้านหน้าและ ดึงขาไปข้างหลังนะคะ ล็อกแกนกลางลำตัว ล็อกสะโพกนะคะ ปุ๊บเกร็ง สะโพกด้านข้างเกร็งหน้าท้องเบาๆ และทำช้าๆนะคะ ท่านี้ก็ เหมาะมากๆ กำแพงก็จะช่วยเราเพิ่มแรงต้านเราจะดันกำแพงเล็กน้อยนะคะเพื่อเป็นการ ผลักและพยุง เราก็จะได้ในเรื่องการทรงตัวและแกนกลางลำตัวนะคะ เกร็งหน้าท้องทำช้าๆไม่ต้องเร่งนะคะ เราต้องการที่จะโฟกัส กล้ามเนื้อเราจะต้องเกร็งนะคะ ออกกำลังกายทุกครั้งเราจะต้องมีการเกร็งถ้าเราไม่เกร็งกล้ามเนื้อเราไม่เพิ่มนะคะกล้ามเนื้อเราไม่ขึ้น ต่อนะคะอีกหนึ่งข้าง เกร็งหน้าท้อง ดึงขาขึ้น เกร็งสะโพก เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะหน้าท้อง ดึงขาขึ้นช้าๆเกร็งสะโพกเบาๆ ท่านี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆในเรื่องของกระชับสะโพก และ ก้นนะคะต้นขาที่เรามีผิวเปลือกส้มหรือเซลลูไลท์นั่นเองนะคะก็สามารถเล่นได้ทุกวันทุกวันวันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็สลับกันไปนะคะแต่สำหรับคนมีปัญหาเรื่องหัวเข่าก็จะไม่อำนวยสักเท่าไหร่นะคะก็เราต้องเลี่ยงการพับหัวเข่าไปนะคะแต่บอกได้เลยว่าเราเวทใช้แรงต้านของเราในทุกๆวันนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับดีมากๆนะคะและเราก็เรื่องอาหารเราก็ควบคุมในเรื่องของโซเดียมนะคะแต่อย่าลดแป้งเพราะแป้งคือพลังงานนะคะก็ให้เราเลือกกินแป้งที่ไม่ขัดสีพวกข้าวซ้อมมืออะไรพวกนี้นะคะก็จะให้พลังงานของเราเพราะเวลาที่เราไขมันลดลงแล้วและถ้าเราไม่ได้มีแป้งเข้าไปนะคะ เราก็จะไม่กระชับนั่นเอง แล้วกล้ามเนื้อเราก็จะไม่เพิ่มถ้าเรากินอาหารจำพวกโปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรตน้อยเกินไปนะคะเราก็จะปั้นหุ่นยากกล้ามเนื้อเราก็จะขึ้นมายากนะคะโอเค เราก็จะมาต่อกันในท่า เวทกระชับ ก้นและต้นขาและกระชับกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ ท่านี้ก็จะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ ย่อเข่าไม่ได้นะคะ เราจะได้ แกนกลางลำตัวแข็งแรง กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง หมั่นเกร็ง เขม่วนะคะ และสะโพกด้านข้าง ก็จะแน่นขึ้นนะคะ ทำช้าๆไม่ต้องเร่งจังหวะมากนะคะ เตะขาขึ้นด้านข้าง อันนี้ก็คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะท่านี้ก็จะเหมาะมากๆเลย ใช้แรงต้านของเรานะ รู้สึกเหนื่อยนะคะ ให้เราพัก หายใจลึกๆนะคะเวลาที่เราเหนื่อยเราต้องเป่าปากออกมานะคะและพักแป๊บหนึ่งด้วยการสเต็ปไว้นะคะ เวท ห้าถึงสิบ นาทีก็จะทำให้เราคุ้นกับการใช้แรงต้านของเราเองนะคะ เราจะต่อกันในท่าหมาฉี่นะคะ เรียกง่ายๆก็คือท่าหมาฉี่ท่านี้แอนนี่ก็จะชอบมากๆ เพราะว่าจะได้กล้ามเนื้อที่สะโพกด้านข้างฟู ฟูมากๆเลยนะคะ กระชับมากๆ คือแน่นนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างแน่นมากๆเลยนะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวนะคะ ยก สะโพกขึ้นด้านข้าง เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพก เกร็งสะโพกข้างที่เรายกขึ้นนะคะ สอง หนึ่ง อุ๊บกระดูกลั่นนะคะ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกด้านข้าง หนึ่ง ยืดเบาๆนะคะ ยืด เราจะรู้สึกเมื่อยต้นขาและเมื่อยสะโพกมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่เกร็ง เราจะไม่เกิดการกระตุ้นกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเน้นจังหวะเร็ว แต่เราเน้นด้วยการโฟกัสด้วยการเกร็ง เกร็งที่สะโพก เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ ทำช้า ช้าแต่ชัวร์นะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนในการสร้างกล้ามเนื้อ เพราะมันจะรู้สึกเหนื่อยมากๆ ถ้าเราใช้แรงต้านของตัวเอง ให้เพื่อนๆลองค่อยๆฝึกไปนะคะ และจะมีอีกท่าหนึ่งนะคะ ในท่าปั้นก้นในท่าสควอตนะคะ อันนี้จะ ชอบมากๆในท่าซูโม่สควอตนะคะ เราก็จะยืน ขา กว้างกว่าหัวไหล่ของเรานะคะ และเปิดปลายเท้าออก เวลาที่เราย่อลงหัวเข่า เราจะต้องไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้านะคะ ท่านี้ก็ จะช่วยลดต้นขาด้านในนะคะ ถ้าใครจะจับอุปกรณ์ก็ได้นะคะ เวลาที่เราขึ้นมาเราจะ บีบก้นนะคะ เราจะบีบก้น ก็คือเราจะเกร็งก้นข้างหลังเราและเกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งก้น เวลาเราขึ้นมาเราจะเกร็งก้นและเกร็งหน้าท้องนะคะ ใครก็อาจจะใช้ดัมเบลนะคะ หรือใช้ลูกตุ้มเป็นตัวเพิ่มแรงต้านนะคะ เวลาที่เราย่อลงนะคะ ให้เรา ไม่ย่อด้วยการแทงเข่า แต่เราจะย่อด้วยการค่อยๆยื่นก้นไปข้างหลังและ ให้ เป็นระดับฉากนะคะ ตั้งฉาก พอเราขึ้นมาเราก็บีบ ก้นนะคะ เกร็งก้น เกร็งหน้าท้องเบาๆ เกร็งก้นนะคะ เกร็งก้นของเราไว้ ขมิบก้นนะคะ ขมิบก้นด้านหลังและเกร็งหน้าท้องนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยกระชับก้นได้ดีมากๆ คนที่ก้นไม่เฟิร์มนะคะ ก้นเริ่มกล้ามเนื้อเริ่มหย่อนคล้อยนะคะ ฝึกช้าๆนะคะ ไม่ต้องเร่งจังหวะมาก คนที่ไม่มี ปัญหาที่หัวเข่านะคะ ท่านี้ก็จะได้กระชับกล้ามเนื้อขาด้านในนะคะ ต้นขาด้านใน และก็กระชับก้นนะคะ ขณะที่เรายืนขึ้นมาเราจะ ขมิบก้นนะคะ เกร็งก้น เกร็งหน้าท้องเบาๆ และทำช้าๆ บอกเลยว่าท่านี้เพิ่มสะโพกและเพิ่ม ก้นนะคะ ผิวเปลือกส้มเราจะค่อยๆสลายนะคะ และจะค่อยๆยกกระชับก้นขึ้นมา ก็เพื่อนๆก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะคะ เป็นท่าที่ไม่ยากจนเกินไปให้เราลองปรับใช้ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ การกระชับกล้ามเนื้อนี่บอกได้เลยว่ากระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีมาก เพราะว่าขณะที่แอนทำอยู่นี้นะคะ เหงื่อก็จะซึม ให้เราฝึกการทำช้าๆ และฝึกการหายใจ เวลาที่เราหายใจให้เราอ้าปาก หายใจลงไป หายใจลงไปที่หน้าท้องของเรา เวลาที่เราคลายเหนื่อยให้เราเป่าปากออกนะคะ จะเป็นการช่วยคลายเหนื่อยได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วท่านี้บอกได้เลยว่าคนที่อยากมี ต้นขาที่กระชับ ขาด้านในนะคะ ลดขาเบียดและกระชับก้น เวลาที่เราเดินยืนขึ้นนะคะ ให้เราเกร็งก้นหรือบีบก้นหรือขมิบก้น เกร็งหน้าท้องเบาๆนะคะ จะเป็นท่าซูโม่นะคะ ขณะที่เราลงเข่าเราไม่เลย เราจะเข่าเราจะไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้าของเรานะคะ เวลาที่เราลงเข่าเราจะไปในทิศทางเดียวกับปลายเท้า ขึ้นมาให้เรา เกร็งหน้าท้องและบีบก้น เกร็งหน้าท้องและเกร็งก้นนะคะ ช้าๆนะคะ ต้นขาด้านในลดขาเบียดนะคะ เพิ่มกล้ามเนื้อที่สะโพกและเพิ่มกล้ามเนื้อที่ต้นขาก็จะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาของเราแข็งแรง การขับเคลื่อนของเราในแต่ละวันก็จะดี การใช้ชีวิต การทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ถ้ากล้ามเนื้อเราดี ยิ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขาต้องมีความแข็งแรง มากๆเลยนะคะ สำหรับการที่จะให้สัดส่วนของเราชัดเจน และเตาเผาผลาญของเราก็จะดีนะคะ ระบบเผาผลาญดีมากๆ ถ้าเรากระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในทุกๆวันนะคะ ก็ ให้สาวๆและคุณแม่บ้านนะคะ ลองไปหัดเล่นกันดู ลองไปฝึกเล่นกันดูนะคะ และ เล่นกันแล้ว ออกกำลังกายกันแล้วแล้วรู้สึกแบบไหน ให้เพื่อนๆทนในการปวดกล้ามเนื้อ ให้เราคูลดาวน์ทุกครั้งนะคะ ยืด ยืดในท่าต่างๆที่เราถนัดนะคะ ในท่าที่เราถนัดให้เรายืดเยอะๆนะคะ ยืดกล้ามเนื้อ มัดใหญ่ของเราเยอะๆ และจะลดอาการปวด ได้ดีมากๆเลยนะคะ กล้ามเนื้อที่ฉีกขาด กล้ามเนื้อที่เราโดนกระตุ้นเขาจะปวดระบม ในวันรุ่งขึ้นเราจะรู้สึกว่าปวดระบม ถ้าเรายังไม่ออกกำลังกายก็ให้เรา ยืดคลายเส้น จะบนที่นอนก็ได้นะคะ หรือจะบนเสื่อโยคะก็ได้ แต่ให้เรายืดไปเลย ห้าถึงสิบ นาที โดยไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ยืดอย่างเดียว และ เย็น เราก็ค่อยมาเวทอีกสักห้านาที ทำแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอ ต่อเนื่องกล้ามเนื้อเราจะจดจำนะคะ ระบบเผาผลาญเราจะดีแล้วเราจะรับแรงต้านได้ดีมากๆ เราจะรู้ว่า เราได้กำลังเพิ่มนะคะ ได้กำลังเพิ่มมากๆในเรื่องของพอมีมวลกล้ามเนื้อนะคะ ฝึกบ่อยๆ ต่อเนื่องต่อเนื่องก็จะ เห็นผลดีมากๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่าออกกำลังกายกันแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง และเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ แล้วไปออกกำลังกายกันนะคะทุกคน สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำ